หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท ชื่อนี้คงไม่มีนักนิยมพระเครื่องผู้ใดปฏิเสธถึงความเกรียงไกรในชื่อเสียงและบารมีของท่านไปได้ และหากจะกล่าวถึงพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ที่ท่านได้สรรสร้างและปลุกเสกเอาไว้แล้ว ก็คงต้องจัดให้เป็นของดีวิเศษสุดที่นักนิยมพระเครื่องต่างเสาะหา และยกย่องเทิดทูนให้เป็นพระเครื่องอันดับหนึ่งของวงการในขณะนี้ เชื่อว่าคงมีผู้ฟังหลายๆท่านที่ทราบถึงประวัติของหลวงปู่องค์นี้กันดีอยู่แล้ว ในวาระ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีมรณกาลของท่าน วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า